คนดีคนนี้ไงท่าน เราไปช่วยกัน ช่วยกันเลือกมา ช่วยกันเลือกพิมพฤดา ตันจารารักษ์ไปเลือกมาทำงาน
เข้าใจ เข้าถึง พึ่งได้ พิมพฤดา ตันจรารักษ์ เบอร์ 3 เบอร์ 3
ไปบอกแม่ดีกว่า แล้วไปนะ
เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขต บัตรสีม่วง กาเบอร์ 3 กาเบอร์ 3 กาเบอร์ 3
พิมพฤดา ตันจรารักษ์ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ใช่เลยคนนี้คนดี ช่วยกันน้องพี่เลือกพิมพฤดา ร่วมใจบ้านใกล้เรือนเคียง หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเลือกพิมพฤดา
เข้าใจ เข้าถึง พึ่งได้ พิมพฤดา ตันจรา